เจริญพรทุกๆคนนะ มา เข้าสู่ความสงบของจิตไปด้วยกัน ปล่อยให้จิตเป็นไปตามธรรมชาติ วางใจสบายสบาย อยู่กับตรงนี้ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ ตรงนี้ คือเสียงของอาตมา ที่กำลัง ปรากฏให้ได้ยินอยู่ พร้อมกับ ลมหายใจ ที่พวกเรา จะใช้เป็นเครื่องมือ นำจิตของเรา ดำดิ่งลงสู่ความสงบ นั่งนิ่งๆ เราจะไม่ขยับร่างกาย นับจากนี้เป็นต้นไป จิตของพวกเราจะค่อยๆเข้าสู่ความสงบ เป็นลำดับลำดับ ไม่รีบร้อน ไม่บังคับจิต จิตจะค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่ความสมดุล เมื่อ ถึงเวลาที่เหมาะสม เราจะ ดู ร่างกาย ที่กำลังนั่งหายใจ ดูไปเรื่อยๆ อยู่กับลม สบายสบาย ลมไหลเข้า ก็แค่มีสติรู้ ลมหยุด แล้วก็ไหลออก ก็มีสติรู้ เราจะรู้เฉยๆ ไม่บังคับลมหายใจ เราจะดูลมอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จิตของเราเมื่อ ไม่ ส่งออกไปภายนอก อยู่เพียงกับลมอย่างเดียว อย่างต่อเนื่อง พลังของจิต จะค่อยๆก่อตัวขึ้น ทีละเล็ก ทีละน้อย อย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่รีบร้อน บางคน แค่เพียง เกาะ อยู่กับลม พร้อมไปกับฟังเสียงของอาตมา มาถึงจุดนี้ จิต ก็เริ่มสงบ เริ่มนิ่ง สบาย นะเรา ปรับจูน คลื่นความถี่ เข้าสู่ความสงบไปด้วยกัน ไม่ใช่เรื่องยาก จิต ถ้า ไม่ได้มีแรง บีบคั้น หรือแรง ส่งออกไปภายนอก จากการกระทบสัมผัสใดๆที่จะมากระตุ้น จิต นั้นก็จะค่อยๆสงบ ตัวลงได้เอง ตามธรรมชาติอยู่แล้ว เราจะแค่นั่งดู ให้จิตเขาค่อยๆสงบลง เป็นลำดับ เป็นลำดับไป อยู่กับตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ วันนี้เรามาทำความสงบของจิต ให้มันลึกลงไปเรื่อยๆ ไม่คิดปรุงแต่งใดๆ มีแต่รู้เฉยๆ รู้นิ่งๆ รู้ ด้วยความตื่น เบิกบานอยู่ภายใน จิตจะมีพลังขึ้นมา ทีละเล็กทีละน้อย ไปเรื่อยๆนะ อยู่กับตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ ปัจจุบันนี้เท่านั้น ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต ที่มันจะมา ดึงจิตของเราออกไปได้ เราจะอยู่แค่ ขณะนี้เท่านั้น รู้ แล้วก็รู้ไปเรื่อยๆ บางคน นะที่ใช้คำบริกรรมพุทโธพุทโธ คำบริกรรมพุทโธ ก็แปลว่า รู้นั่นแหละ รู้อยู่ตรงนี้ ด้วยความตื่น นะก็คือพุทโธ มีพุทโธ ก็คือมีตัวรู้อยู่ตรงนี้ จะไม่บริกรรมก็ได้ ถ้าเรารู้อยู่ แต่ก็ต้องเกาะกับลมเอาไว้ก่อน จนกว่าจิต นั้น จะสงบ ตั้งมั่นขึ้นมา แล้วความ ชัดเจนของจิตที่ตั้งมั่นนั้น นะมันจะ กลายเป็น เครื่องรู้ของจิตได้ และบางคนเข้าสู่ความสงบของจิต มีสภาวะความชัดเจน ตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ย เราสามารถใช้ธรรมชาติรู้ เป็นเครื่องรู้ของจิตได้นะ รู้อยู่ที่ตัวรู้ ลมหายใจก็มีอยู่ตามปกติ แต่เรามาสนใจที่ธรรมชาติรู้แทนได้นะ ก็เป็นการทำสมาธิอีกวิธีหนึ่ง อยู่กับผู้รู้ที่กำลังรู้ลมหายใจ มันจะมีความชัดเด่นขึ้นมาของธรรมชาติรู้ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ตรงธรรมชาติรู้ ก็อยู่กับลมไป รู้ลมไหลเข้า รู้ลมไหลออก อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ เราจะฝึกให้จิตของเรามาอยู่กับลมให้มันนานต่อเนื่อง ให้มากขึ้น ถึงแม้จิตจะคิดไปบ้าง พลังของสมาธิที่เริ่มก่อตัวขึ้น จะทำให้เราไวต่อการรู้ความคิดนะ ทั้งๆที่เราไม่ได้คิด แต่จิตมันก็ยังคิด ก็เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา เราก็แค่ไม่สืบต่อความคิดนั้น กลับมาอยู่กับลมไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะวางใจแบบนี้สบายๆตลอดการปฏิบัติ เพื่อให้จิตค่อยๆเข้าสู่ความสงบ เป็นลำดับลำดับไป สืบต่อการปฏิบัติไปเรื่อยๆนะ